การ จากคลิปการสอนเลเวลตะกี้อัดติดกันเลย แล้วก็มานี่ต่อเลย ซึ่งจากการเป็นทหารครั้งที่แล้วเพื่อนมันพามาไหนเนี่ย เฮ้ยเน็ตกากก็ ใจเย็นอย่าว่าเพื่อนสิ อ่ะ ไปพาบอกเพื่อนก่อน ฐานใต้ ดินนี่ ฐานใต้ดินนี่ ปืนสีทองพิมพ์ผิด อืม ผมมีหมด ชั้นแรก โอเค โอ้ ดูนั่นสิ เราเห็นทุกคน เราสามารถซุ่มยิง นายตั้งพื้นก่อนนะ ก็คือนายตั้งพื้นไปก่อนนะ ผมจะไปลาดตระเวนนั่นแหละฮะ โอเค ขึ้นไว้ เออ รถคันนี้มันรถคันไหนวะ อ๋อ คันนี้หรือเปล่า ไม่ ผมหาไม่เจอ เจอแต่รถคันนี้ อยู่ไหนเนี่ย คือ น่าจะรถคันนี้มั้ง หาไม่เจอฮะ เออ ก็แต่สวย สวย สวย ต้องยอมรับ หรือมันเป็นรถลับอะไรยังไง เมื่อเทียบกับรถผม ตัวอะไรวะนั่นน่ะ เพื่อนใดด้านใคร ไม่โดนได้ไงวะเฮ้ย โคตรฮา ตัวบักเอกเอง โอ้ ทุกคน ตัวใหญ่ ทุกคนล้วนแล้วแต่ตัวใหญ่ฮะท่านผู้ชม อืม ปืนไม่ยิงโดนนะ จัดไปอ่ะ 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 อ้าว ออกกันหมดเลย ไททันเพื่อนไททัน ยิงมัน เออ ไม่ได้แกกดอะไรแกเย็นเกม เล็งง่ายนะ ไม่ต้องใช้ปืนพวกนี้ ไม่ต้องใช้กล้องก็ได้ โอเค ไปเอาอาหารมา สมมุติว่าไปเอาอาหารมาเราเพื่อน ว่าไปเอา เอ็ม อาร์ อี ใช่ฮะ เอ็ม อาร์ อี ถ้าใครไม่รู้ก็ลองไป search ใน Google หรือมันแปลว่าไง อะไรวะ ไอ อาหารของทหารนั่นแหละฮะ เอ็ม อาร์ อี ได้อาหารมา ความจริงอะสี่ ทำไมวางพื้นไม่เท่ากันนะเพื่อน อืม อย่างน้อยสัก ตรงนี้ แม่ แม่ โอเค วางตรงแล้วฮะท่านผู้ชม อ่า โอ้โห กัปตันเรือ บอยเฟนกับกัปตันเรือรบไทย โอ้ บอยเฟรน บอยเฟรน ใจร้ายมาก บอยเฟรน เตะบอยเฟรนดีไหมฮะ ดีฮะ เอามันออกฮะ มันเกิน มันทำเกินไป ไม่เชื่อดูสิ ดูจากอาการเครื่องผมสิ โอ้โห โคตรเกิน ไม่นะสายฟ้า ผมรู้เลยใคร ดูจากโปรอันนี้แล้ว ผมว่าน่าจะ จักรพรรดิปูยาตี้แน่เลย เดี๋ยวมันทำ ผมเกลียดไอ้กัปตันเรือรบไทยที่สุดเลย โอ้ย กูเกลียดพวกมึง อย่า หัวร้อนและทนไม่ไหวแล้ว แล้วมันจะให้หลบยังไง ก็ดูมันทำ อืม โอ้ย เกลียดพวกมึง โอ้ย โอเค ท่านผู้ชม ตรงนี้ผมต้อง กดหยุดฮะ มันไม่เหมาะสม โอเค ระบายความหัวร้อนมา ก็ดูดิ มันทำก็แบบเนี้ยเนี่ย แล้วมันจะให้เล่นไหม จะให้เล่นไหม เนี่ย ก็ดูมันยิง อย่างนั้นก็ไม่เกิน อืม แล้วเข้าใจไหมท่านผู้ชม ก็ดูมันทำดิท่านผู้ชม โอ้โห ไอ้บอยเฟรนไทยไปไหนแล้ว เจอละ ก็ดูดิมันยิงตอนผมตัวใหญ่ อืม เคน และมันยิงผมเห็นไหม อยู่ไหนแล้วบอยเฟรนไทยนู่นไง ยังจะต่อ ภูมิใจในอาชีพไทยจะเอาใช่ไหมฮะ ได้อย่าหาว่าผมไม่เตือน แอบตรงนู้นแล้วคิดว่าแอบได้ โอเคฮะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฮะท่านผู้ชม Goodbye see you again.